สาม เคล็ดลับง่ายๆในการขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในบ้าน คุณเคยมีปัญหาบ้านมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ไหมครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับ คุณไปในครัวไปเอาน้ำส้มสายชู แล้วก็เอาเบกกิ้งโซดามาทำความสะอาดกลิ่นที่คุณไม่พึงประสงค์ได้เคล็ดลับที่สองครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านครับ ส้มที่คุณกินปอกเปลือกมานะทำเป็นน้ำยาดับกลิ่นได้ ก่อนจะไปถึงข้อที่สามถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สามในการกำจัดกลิ่นภายในบ้าน กลิ่นท่อ กลิ่นชักโครก กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ง่ายที่สุดผมใช้ Mister Smell มาจากธรรมชาติ สามารถสัมผัสมือได้เป็นจุลินทรีย์ถึง เจ็ด สายพันธุ์ใน หนึ่ง กรัม มีจุลินทรีย์ถึง หนึ่ง ล้านตัว ก็จะไปกำจัดกลิ่นที่ต้นเหตุโดยไม่ได้กลบกลิ่น กลิ่นของคุณก็จะหายไปได้โดยง่าย แค่เพียงตักใส่ในชักโครกฉี่หรือหนึ่งช้อนผสมน้ำหนึ่งลิตร เอาไปราดในบริเวณที่คุณอยากกำจัดกลิ่น หรือถ้าคุณมีท่อตันไขมันอุดตันครับเทลงไปครับ เขาก็จะไปกินพวกไขมันต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียว แนะนำครับ สามารถกดได้ในตะกร้าสินค้ามีจำนวนจำกัดระวังจะหมดก่อนนะครับ